สวัสดีครับ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับ เป็นสูตินารีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ครับ วันนี้มาทำหน้าที่ให้ข้อมูลฮะดูความเรียบร้อยว่าถูกต้องตามหลักวิชาการหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่ามือมันจะอยู่นิ่งๆหน่อย
และก็มีหมอพยาบาลครับมาช่วยกันสอนเลยว่าจะต้องทำตาม step 1 2 3 4ยังไงบ้างครับ
มนุษย์เราร่วมเพศเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรต้องอายเลย
วันนี้เป็นเรื่องของการตรวจภายในฮะดูโรคต่างๆ เช่นหนองในการตรวจประจำปีการตรวจมะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยครับ
เป็นหนองในครับ
มันอันตรายหรือเปล่าคะ
ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ส่วนใหญ่ก็ติดมาจากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับ
วันนี้ให้คะแนนพี่เต๋อนะครับ ประมาณสัก 9 ครับ เต็ม 5 <laughs> เราเล่นคือจริงๆก็ทำได้ดีมากเลยฮะพี่เต๋อนี่ทำการบ้านมาดีมากๆเลย